ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของลูกแก้วพาปัง
วันที่ แปด มกราคม สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด หก กับ สอง ฟัน หก เจาะ หกสอง หกเก้า และ สองเก้า ชุด สาม ตัว เก้าหกสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ